แต่ว่ามาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวอาการบาดเจ็บนักเตะกันหน่อยนะคะก็มีหลายคนกังวลอาการของแม็ค
ครับ
อัลลิสเตอร์ เพราะว่าวันที่เกมล่าสุดเนี่ยมี
อืม เจ็บอ่ะ
แผลแบบมันเป็นแผลแล้วมันต้องเย็บสดเลยด้วยมั้งในวันนั้นน่ะแล้วคือเหมือนกับเขาก็พยายามวิ่งต่อ
มันโดนอะไรอ่ะโดนเฉือนเงี้ยเหรอ
โดน ใช่แล้วคือมันเป็นแผลเปิดไงก็เลยต้องแบบมี
อืม
stitch ก็คือแบบมีเย็บอะแต่ปรากฏว่าเล่นต่อแป๊บนึงแล้วไม่ไหว
อืม ครับ
ก็นึกออกมาคนเราพอเรามันเป็นแผลเหมือนมีดบาดแผลใหญ่แผลเปิด
อ่า มันแยก
มันวิ่งแล้วมันก็
วิ่งวิ่งแล้วมันแยกไง
มันเจ็บ
เลือดไหล
ใช่ก็ตอนแรกกังวลกันว่าเฮ้ยจะแบบสามารถลงเล่นเกมวันเสาร์ได้หรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าอาการโอเคนะคะแม็ค อัลลิสเตอร์เองก็ออกมาบอกว่าก็คือเป็นแผลเย็บเท่านั้นก็จะพยายามหายให้ทันเพื่อที่จะมาช่วยทีมวันเสาร์ให้ได้นะคะวันเสาร์คู่แรกแข่งเวลา
อ่า ครับ
เที่ยงครึ่งที่อังกฤษก็ทุ่มครึ่งบ้านเรา
ลิเวอร์พูลไม่มีใครเจ็บหนักใช่ไหม
โอ้ยมีโจเอลมาติปไงล่าสุด
อืมมีไหม
ACL ฉีก
คนเดียว
แล้วก็มีล็อบโบยังไม่หายล็อบโบเพราะไหล่หลุด
ใช่ไหม อ่าใช่โรเบิร์ตสัน
แล้วก็มี <laughs> ไม่มีใครเจ็บไม่ได้ไบเซติดก็เจ็บล็อบโบ โรเบอร์สันนะคะ
เออตัวหลัก
ตีอาโก้ก็ยังไม่กลับมา ใครกับโจเอลมาติป ประมาณนี้ถ้าที่คือหลายคนเหมือนกัน
อืม
หลายคนเหมือนกัน
อืมก็แต่มันก็ยังก็ยังพอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจัดทีมให้แบบมันสมบูรณ์
ยังพอไหว
ยังพอไหว
ยังพอไหวแต่ว่าโจเอมาติปเนี่ยน่าสงสารค่ะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยสัญญาจะหมด ซัมเมอร์นี้ละก็ยังไม่รู้จะต่อหรือเปล่าก็คือดูท่าทางไม่ได้ต่อแต่
อืม
มาเจ็บหนักอย่างเงี้ยแล้วนี่คือการแบบ ACL เอ็นไขว้หน้าฉีกคือยังไม่ได้แบบเหมือนแบบขาดไปหมดเลยนะฉีกแต่คือฉีกแบบต้องผ่าตัดอะ
แต่ว่าฟานไดก็ยังอยู่ฟานไดไม่เจ็บ
ฟานไดไม
ไม่ใช่ฟานไดเหมือนแบบ ซีซั่นนี้ไม่เจ็บออดอแอดแอดใช่ไหม
่เจ็บอะแล้วก็กลับมาดีด้วย
อ่า
แต่ว่าฟานได
ก็ยังถือว่ามันยังโอมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีที่อย่างน้อยอ่ะแนวรับมันก็ยังมีคนหนึ่งที่ยืนเป็นหลัก
ใช่ใช่แล้วกลางค่อนข้างกลางลิเวอร์พูลปีนี้ต้องบอกว่า
อืม
ดี
ใช่
ที่ได้มาทั้งหมดน่ะ
อ่าเล่น
4 คนน่ะเอาแบบ 4 คนที่มาใหม่อ่ะดีหมดเลยแล้ว
เล่นเล่นได้หมดอ่ะ ใช่แถมที่มีอยู่ก็สลับมาเล่นกลางได้ด้วย
ใช่
เออ
หน้ากลางไม่ค่อยเป็นห่วง <laughs> ห่วงหลังตอนนี้
อืม
เกมแต่ก็ใช้วิธีคือหลังเสียเท่าไหร่ก็ยิงเพิ่มเข้าเท่านั้นอะไรประมาณนั้นไปก่อนเพราะว่าใช่ไหมล่ะ
นี่ขี้คุยซะด้วย
ใช่ไหมล่ะไม่ได้เจิมนะแค่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแต่แฟนลิเวอร์พูลก็จะใจหายหน่อยใจหายใจคว่ำหน่อยเวลาดูบอลแต่ว่าล่าสุดฟานไดเองนะคะก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่า
<laughs> เออ <laughs> เออ ครับ
คือเขาก็ คือทุกคนก็แบบไม่อยากเห็นมาติดเจ็บแบบนี้เพราะว่า
อืม
มาติดนี่นักฟุตบอลในทีมเพื่อนๆนี่รักนะ
อืม
เขาจะชอบเป็นแบบ
น่าจะเป็นคนเฮฮาป่ะ
เขาจะเป็น character เหมือนที่เราเห็นนะคะ
อ่า
เป็นพูดได้ไหมเป็นแบบคุณเจ๊แบบเจ๊ๆหน่อยอะเนอะวะ
อ่า entertain สาย entertain หน่อย
คือเขาก็จะแบบว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายแบบเพื่อน
สร้างบรรยากาศที่ดี
แล้วก็คือแบบฟานึไดก็บอกว่าก็เห็น
ต งๆมาก็อาจจะมีโจเอลมาติปมาหยอกหยอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เขาก็ มีแบบเขาก็บอกรู้สึกเสียใจที่เห็นแบบเพื่อนเป็นแบบนี้ก็พยายามที่จะเหมือนกับส่งข้อความไป
อ่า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 
ว่าพร้อมอยู่ตรงนี้นะเพราะฟานไดเองเคยเจ็บแบบนี้มาก่อนมันเป็นการบาดเจ็บที่หนักแล้วก็
ถ้า
คือพอเป็นนักฟุตบอลอายุถึงเลเวลหนึ่งอ่ะการฟื้นตัวการอะไรแล้วก็อย่างที่บอกพอกำลังจะหมดสัญญาอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยว่าจะต่อหรือไม่ต่อจะไปไหน
อืม ถ้า ถ้าเออใช่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้ต่อแล้วไหมหรือว่าคือก็เก็บไว้เพื่อรักษาบรรยากาศในทีมเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้เป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะลิเวอร์พูล ก็มันต้องหานะคือมันต้องเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะนึกออกใช่ปะแล้วมาติปเองก็
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจไปเล็งใครไว้บ้างกองหลังลิเวอร์พูลมีข่าวปะ
ยังไม่มีมกรานี้คล็อปเองก็ไม่ได้พูดว่าจะต่อสัญญาหรืออะไรยังไง
ก็ต้องรอซัมเมอร์นะเขาเหตุผลเดียวกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามกราส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นการยืมเพราะว่าที่ได้มามกรามันก็จะไม่มีเวลาดูอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
มันมีเวลาแค่แป๊บเดียว
แล้วมันแพงมันแพงด้วย
แล้วมันแพง
มันเป็นเหมือนแบบมกรามจะเป็นตลาดออกแนวแบบ panic buy อ่ะคือต้องซื้อเพราะมันนักเตะเจ็บไปหมดแล้ว
มันมีใช่ มันมีเหตุผลมันมีเหตุผลหนึ่งใครพูดเดี๋ยวไม่รู้ว่าเทนฮากหรือใครสักคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
อืม ค่ะ
ตลาดมกราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะนักเตะที่เล่นดีโชว์ฟอร์มดีอ่ะ
อืม
จะไม่ย้ายออกจากทีมกลางฤดูกาลอยู่แล้วที่จะได้ก็อาจจะเป็นที่นักเตะที่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ลง
ใช่ ค่ะ
อาจจะเป็นนักเตะที่เจ็บออดๆแอดๆแล้วก็เลือกหาย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามมากกว่า
อืม ใช่